ถึงแล้
เย
ว
้
ได้
น้ำโคตรใสทุกคนเห็นปะเห็นก้อนหินเห็นอะไรด้วยอ่ะ
ร้อนแบบญี่ปุ่นเลยนะ
ทำไมอะคะ
ร้อนจัง
<laughs> อุ๊ยเฮ้ยหมายเลขได้เลยว่ะ บ้าบอ
เดี๋ยวก่อน ไอ้ที่เราเกาะอยู่ไหนเนี่ยอุ้ยมาอยู่นู่นไปให้รอด้วย
พระอาทิตย์ตกแล้ว <laughs> หายใจพร้อมกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
วันนี้อัยู่กับพวกเราพาไปไต
บ พาไปไต่
ก็วันนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เกาะลอยจังหวัดชลบุรี
เกาะลอย ครับ
เดี๋ยวเรากำลังจะไปซื้อตั๋วเรือข้ามฟากนะคะ
ไปเกาะขามใหญ่
ใช่ไปเกาะขามใหญ่
ถ้าขามน้อยก็
แล้วดูคน ดูว่าเดี๋ยวมันมีมันมีทางเลือกอยู่สองทาง คืออ่าไปด้วยสปีดโบ๊ทหรือไปด้วยเรือเนี่ยข้างหลังเนี่ย
เรือข้ามฟาก
เรือข้ามฟาก ไม่รู้ว่าคือของที่เราสัมภาระมาทั้งหมดเนี่ยจะใส่พอหรือเปล่านะถ้าเป็นสปีดโบ๊ทเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าอันไหนคุ้มกว่าเดี๋ยวไปถามคนขายตั๋วดูว่าเรือจะออกกี่โมงเอาไปซื้อตั๋วกันเดี๋ยวออกไม่ทันไป let's go อะไรจะพูดถึงไอ้เราจะไปเกาะขามใหญ่ไปงานอะไรยังอ่ะยังยังเอาพูดเลย
เราจะไปเกาะขามใหญ่เพื่อไปงานรวมพลคนบ้าตกหมึกตกปลาครั้งที่สี่
คนบ้าตกหมึกตกปลา
อ่าเหตุครั้งนี้ที่จะไปเกาะขามใหญ่ก็ไปงานนี่แหละเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันเดี๋ยวไปนั่งเรือกันต่อ
ไปเลย
กันก่อน <laughs> ไปนั่งเรือกันก่อนเด้อ
let's go
โทษนะคะ หนูถามหน่อย อันนี้หนูถ่ายคลิปไปด้วยนะ ได้ไหม
ได้ค่ะ
เอ่อ ถ้าเกิดจะไปเกาะขามใหญ่ค่ะ มันมีเรือแบบไหนบ้างที่ไป
เนี่ยค่ะเป็นโดยสารแบบนี้ก็ไปส่งทางถ้า
อันนี้ก็คือเรือข้ามฟาก
คนละหกสิบบาทเท่ากันเรือข้างฟ้าเรือเช่าเหมาก็มีสปีด
คนละหก สปีดโบ๊ทเท่าไหร่คะถ้าสปีด
อ่ามากี่คนคะ
หกคนค่ะ
หกคนไปไปอย่างเดียวละพันห้าไปกลับสามพัน
ไปกลับสามพันถ้าเป็นสปีดโบ๊ทใช่
ไปกับสัมพันธ์
ใช่
ไหมใช้เวลาประมาณ
สปีดโบ๊ทสิบห้านาที
สปีดโบ๊ทสิบห้านาที
อันนี้สี่สิบนาที
ถ้าเป็นเรือข้ามฟากสี่สิบนาที
จ้ะคนละหกสิบบาท
คนละหกสิบบาท
อ่ะสปีดโบ๊ทนี่ออกกี่โมงครับ
ไปได้เลยค่ะเป็นเรือเหมา
ออกไปได้เลยแต่ว่าเรือข้ามฟากรอเวลาไหมครับ
ค่ะอันนี้ออกเที่ยง
ออกเที่ยงอ๋ออีกหนึ่ง
ออกเที่ยง
ถ้าสปีดโบ๊ทคือว่าเช่าเหมาไปได้เลย
ชั่วโมง อ๋อสปีดโบ๊ทไปกับ สามพันนะ
แต่ถ้าเรือข้ามฟากอะรอออกเที่ยง หรือว่าเราอันนี้แล้วเราไปจองที่ก่อนไหมเราไปเรือข้ามฟากไหม
เรือข้ามฟากเท่าไหร่
หกสิบบาท
สิบบาท
อันนี้ถ้าจะเป็นเรือข้ามแบบนี้ก็
สิบเอ็ดโมงเอง
คนละหกสิบบาทนะคะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ เกาะขามใหญ่ เดี๋ยวกำลังขนสัมภาระลงจากเรือ
วาง
ถึงแล้
เย้
ว
ถึงแล้วค่ะ ก็ใช้เวลาไม่นานเลยนะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีเอง เพราะว่ารอบเรือที่เนยมาคือรอบเที่ยง แล้วก็ตอนนี้ประมาณเที่ยงครึ่งนะคะ ใครที่อยากมาเที่ยว
เกาะขามใหญ่
ทะเลไม่ไกลจากกรุงเทพนะ
ของพวกเรา
แนะนำเลยนะคะ เกาะขามใหญ่ เดินทางง่ายด้วย แล้วก็ใกล้น้ำสวยมากๆนะคะ นี่
ที่พักเราก็น่าจะแถวนี้แหละเพราะดูจากในแมปแล้วก็น่าจะไม่ไกล
ให้ดู
ใช่
น้ำโคตรใสทุกคน เห็นปะ เห็นก้อนหิน เห็นอะไรด้วยอ่ะ
เฮ้ยน้ำใส
เนี่ยตอนกลางคืนสามารถตกปลาหมึกตกอะไรตรงนี้ได้ด้วยนะ
ใช่ตกใจด้วย
ทำไมอ่ะ
เฮ้ไม่ได้หมึกไง
<laughs> เฮ้ยอาจจะได้ น้ำใสมาก ตกหมึกตกปลาตรงนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าที่พักนะคะ วันนี้เราพักที่ป้าบัวรีสอร์ทเกาะขามใหญ่นั่นเอง
ร้อนแบบญี่ปุ่นเลยนะครับ
ทำไมอะคะ
ร้อนจัง
<laughs> เดินไม่ไกลจากสะพานก็จะถึง ป้าบัว ถึงแล้วนะคะ อันนี้ป้าบัวรีสอร์ทขามใหญ่
ตอนนี้ครับเรากำลังเตรียมอุปกรณ์นะฮะเดี๋ยวจะออกไปเริ่มตกแล้วคาดว่าน่าจะไม่ปั่นจักรยานแล้วเดินเอาดีกว่าเพราะว่าเห็นเขาก็เดินกันหมดเลยทุกคนอีกอย่างจักรยานมีสองคันถ้าเดินไปเรื่อยเดี๋ยวเราเจอใครเนี่ยเราจะไปลองถามเขาดูว่า
ได้ตัวไหมมีตัวไหมแล้วตรงนี้เป็นไงพี่พอพอได้ไหม
หรือพี่มีเทคนิคยังไงบ้างครับอ่าผมมือใหม่แล้วเราก็จะขโมยเทคนิคเขาแล้วก็จะไปขโมยปลาหมึกเขาไปขโมยหมายเขาด้วย
เดี๋ยวจะไปตกปลาแล้วนะคะ ไม่ใช่ตกปลาตกหมึก
เฮ้ย
โยที่ใช้ก็จะเป็นเบอร์เล็กเบอร์สองจุดศูนย์
ทำไม
อ่ะตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวลองเดินรอบเกาะดูนะ หาหมายหมึกว่า
เฮ้ยเขาก็ไวอยู่
ตรงไหนมันจะพอมีตัวบ้างนะคะ เนี่ยเห็นนะนะเขาเดินไปกันตามเนี้ย แต่ว่าส่วนใหญ่อะเขาเดินกันไปตรงแบบปลายสะพานแล้วก็ตีออกไปกลางน้ำอย่างเงี้ย แต่ว่าเดี๋ยวเราลองเดินดูก่อนว่าตรงไหนจะพอเป็นไปได้ เอาจริงๆว่ามันก็ไม่เกี่ยวอ่ะ มันก็อยู่ที่ฝีมือด้วยดวงด้วยเนาะ
เขาชอบอ่ะ
เออ
พร้อมครับผมโอ้ย ติด
ติดตามไม่
ไว้
อะไรกันก่อน ไปเปลี่ยนหมายกัน
หมายแรก
หมาย
ไม่ได้สักตัวหินเยอะเกิน
หมายแรก ใช่หินเยอะแล้วก็ลมแรงมากด้วยเดี๋ยวลองหาหมายใหม่ที่แบบว่าน้ำ
นี่เดิน นี่หมายแรกคือเดินครึ่งเกาะนะ น่าจะเจอประมาณครึ่งเกาะละ
เราเดินกันมาได้โลหนึ่งแล้วเนาะ
นู่นน่ะเดินตรงนู่นเลยที่พักเราอ่ะ
อืมเป็นก้อนหินอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าวันนี้น้ำลง
ทั้งเกาะ ใช่ไหมนายก็ว่าน้ำมันลง
น้ำลงให้รีบตัก
น้ำขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวไปหาหมายที่มันเป็นแบบเหมือนหุบลงไปจะได้แบบว่าน้ำลึกๆหน่อยหาหมึกตัวแรกก่อนตอนนี้
หามือตัวแรกให้ได้ก่อน
อุ้ย
อุ้ย
เบาๆเด้
ไม่นุ่มนวลแล้วเลย
เกยหิน อุ้ยเฮ้ยหมายเลขได้เลยว่ะ บ้าบอ นี่ยังไงยังไง เอ้ย ดูด้วยมากับใครดูด้วยโธ่ ตกหมึกตกไม่ยากนะคะเมื่อกี้ปล่อยโยจมลงไปปิดหน้าลอกรอจมกอตึงปุ๊บดึงปืด นี่
นี่หน้าตาของปลิงทะเลนะครับ ปัก ปลิงทะเล
เขาทำไม
โอ้ยปวดฉี่
โอ้ย เหี่ยวหมดแล้ว
เริ่ม นี่เราตกมานานยังวะ
ไม่เท่าไหร่นะพี่
หรอ
อืม
เหมือนน้ำมันขึ้นหน่อยยังวะ
ไม่นะ
ไม่ขึ้นใช่ไหม
อืมทำไมเรายังไม่ขึ้นอีกอ่ะ
เดี๋ยวก่อน ไอ้เหี้ยเราเกาะอยู่ไหนเนี่ยอุ้ยปักอยู่นู่นไอ้เหี้ย
เออไปรอรอกลับบ้านกัน
ไป
ไปรอด้วยรอด้วย
A few moments later.
ไปตกปลาหรือทำอะไรกันเนี่ย ทำไมเปียกขนาดนี้
ก็มาตกไม่ได้ก็เลยลงไปจับมันซะเลย
เออมีไหมเห็นไหมเห็นตัวบ้างไหม
เห็นปลิงทะเล
กี่ตัว
โอ้ปลิงทะเลบานเลย
เหรอ
ใช่เขากินกันด้วยนะจริงๆแล้วอ่ะปลิงทะเลอ่ะ
มันกินได้เหรอ
กินได้เป็นอาหารเหลา
เป็นอายุเป็นยาเป็นยาอายุวัฒนะ
อ๋อ
ใช่
ปลิงทะเลอ่ะ
เมื่อกี้ก็จะจับขึ้นมาแล้วแต่แบบเห็นมันนอนอยู่คู่กันไง
อืมให้มันอยู่ด้วยกันดีกว่าเนาะ
เมื่อกี้ลองจิ้มดูมันมันหยุ่ยหยุ่ยนะ
เออมันนิ่มมันตัวนิ่ม
อืมมันมันจะนิ่มๆหน่อยเพราะมันดูดน้ำเข้าไปพอดูดน้ำเสร็จปุ๊บตัวก็จะพองพองเสร็จเขาจะเต่งเป็นปิงหน่อย
อืม
ปิงนั่นแหละ
ปิง
พอดึงขึ้นมาพ้นน้ำปุ๊บเขาจะพ่นน้ำออกมา แล้วตัวเขาจะเหี่ยว
ปิง
ปิง
<laughs>
ทางซิกแซก
อ่างั้นคุยกับกล้องนี้กล้องใหญ่ก่อนกันนะ
กล้องใหญ่
ก็ คุยไปหมดแล้วเนาะ
หมายเมื่อกี้ก็พี่เนยจัดไปหนึ่งตัว
คุยหมดแล้วเดี๋ยวไปย้อนดูคลิปเอาก็ได้
นี่
นี่ยังไงยังไง ดูด้วยมากับใครดูด้ว โธ่ พระอาทิตย์ตกแล้ว <laughs> หายใจพร้อมกัน
เดี๋ยวเราย้ายหมายคิดว่า น่าจะเป็นหมายสุดท้ายของก่อนพระอาทิตย์จะลง
ใช่
ขออีกสักสองสามตัวแล้วกันเพื่อที่จะไปกินมื้อดึก นะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
มันเจ็บข้ารู้ ทนหน่อย
โอเคหายละ ได้กี่ตัวแล้ว
โปรดอย่าถาม ว่าฉันเป็นใคร เมื่อใน อดีต
หมึกสีดำขนาดนั้นอะ
ยังรอไซบอสอยู่นะคะ
อะไรอ่ะ
Baby มืด
ลูกหมึก ตัวเท่านิ้วชี้อ่ะเลย
เฮ้ยแต่ถ้าเทียบกับตาก็ใหญ่อยู่นะ
จะไปเทียบกับตา
และแล้วนะฮะเวลานี้ก็มาถึงนะครับ
ขณะนี้เวลาเที่ยงคืน
ประมาณ
เที่ยงคืนสี่นาทียังนั่ง
ตาจะปิดแล้ว
ตาจะปิดแล้วแต่ยังไม่
ตกหมึกกันอยู่
นี่
เลิกนะโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ก็ยังพอได้นะครับ
อ่
พอกรุบ
ยั
า
กริบนะ
งพอได้นะครับกรุบกริบ
มีในนี้อีกนะ
ขอให้ยังมีอะไรกินนะ
อ่า ใช่ วันนี้มันอาจจะแบบไม่ได้แบบเปรี้ยงปร้างนะหวือหวา
ไม่ได้หวือหวา เพราะนี่ก็ถ้ามาจะพูดถึงตกหมึกรอบเกาะเนี่ยก็สำหรับผมก็คือครั้งแรกนะ
ใช
ว่า
่
อืม
ที่ผ่านมาก็ตกแต่ในเรือนะที่ไต่ภาพ
ใช่คือคือแคสชายฝั่งมันมันคนละ feel กับอยู่บนเรือเลยอะเดี๋ยวเราจะแยกย้ายกันไปพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับแล้วก็
ใช่ นี่เช้าเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศงานแข่งเนาะ
ใช่งานแข่ง
รวมพลคนบ้าตกหมึกตก
คนบ้าตกปลาตกหมึกตกปลาตกมือตกหมึก
<laughs>
ครั้งที่
สี่เดี๋ยวเราจะได้เห็นนานานักตกปลามากมายนะคะจะได้ดูว่าเออหมึกไซบอสจริงๆอ่ะมันเป็นยังไงเนาะมีทำซังด้วย
สี่ ทำซังซังคืออะไรน้องเนย
ซังก็คือเขาทำเหมือนเป็นบ้านจำลองให้สัตว์ให้พวกปลาหมึกพวกปลามาอาศัยอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืมเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปติดตามกันนะว่าซังเนี่ยมันมีขั้นตอนการทำยังไงบ้างนะแล้วก็ประโยชน์ของมันคืออะไร
แล้วเจอกันพรุ่งนี้ครับ
ตาจะปิดละเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
ไปเจอพรุ่งนี้จ้ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีเช้าวันที่สอง
เดี๋ยวเราไปหาสัมภาษณ์นักกีฬากันดีกว่า
มาดูบรรยากาศวันนี้กันว่าเป็นอย่างไรนะครับ Let's go
ไปดูเลย แม็กวันนี้คาดหวังไหม
ก็ไม่ค่อยคาดหวังที่จะคนเยอะมากครับก็มาเน้นร่วมกิจกรรมมากกว่า
ด้วยความที่เราชอบตกหมึกอยู่
ใช่ครับ
อันไหนตัวหมานเรามีไหม
ส่วนหนึ่งตัวหมานเยอะมากใช้ทุกตัวเลยครับ
คนมันเก่งอ่ะ
มันแล้วแต่ที่ครับแต่ละที่มันกินไม่เหมือนกันก็ใช้วันที่คิดว่ามันจะกินครับ
แล้วมีเทคนิคไหมคะว่าแบบเราจะใช้ตัวไหนเวลาไหนอะไรเงี้ย
อืมเทคนิคเหรอส่วนใหญ่ผมเน้นเป็นสีชมพูนะโดยโดยส่วนตัว
ความชอบส่วนตัว
ใช่ส่วนใหญ่จะไล่จากขนาดมากกว่าสีผมจะเน้นเป็นชมพูเป็นเขียว
แล้วก็ขนาดส่วนมากใช้เป็นตัวเล็ก
ใช่เพราะว่าริมฝั่งมันเจอไซส์แบบประเภท สองจุดศูนย์ สองจุดห้า มันเยอะแล้วไง แล้วก็ต้องโหลดหนีไปเลยใช้เป็นพวก หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดห้า ไปเลยครับตัวใหญ่กินดีเหมือนกันครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นหมึกอะไรครับพี่
หมึกหอมครับผม
เดี๋ยวรอดูบรรยากาศตอนแข่งดีกว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผมชื่อบุ๊กนะครับ
พี่บุ๊กพี่บุ๊กเคยแข่งมาก่อนไหมคะ
อันนี้งานแรกเลยครับ
ผมไม่เชื่อเมื่อคืนยังแบบตีไม้เดียวปุ๊บขึ้นมาถามผมว่าได้ยังครับผมยังไม่ได้ครับ ให้ครับนี่
บุ๊กมันโฟกครับพี่มันโฟกใช่
วันนี้มีโยตัวเด็ดไหมคะปกติใช้โยอะไร
ก็ชิคารีครับชิคารี
สีซาบะครับซาบะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผมผมแอดแม็กกี้นะครับจากเพจพัทยา Travel Fishing Club นะครับ
วันนี้จุดประสงค์ของการจัดงานยังไงคะพี่แม็กกี้
อย่างแรกนะครับเป็นธรรมเนียมของกลุ่มอยู่แล้วนะครับที่จะจัดทุกปีเป็นการกระชับมิตรของสมาชิกในกลุ่มด้วย
ปีนี้ก็เป็นปีที่สี่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นปีที่สี่แล้ว
ผมอยากรู้ว่าอย่างพวกจัดกิจกรรมอะไรพวกนี้คือที่พี่แม็กเนี่ยมีทีมงานในการจัดหรือว่าเริ่มมาคนเดียวเลยตั้งแต่แรก
ต้องย้อนไปสักประมาณสักห้าปีนะผมกลับมาตกหมึกตกปลาอีกรอบนึงคราวนี้ก็จะมาแบบรู้จักคนนู้นคนนี้ก็แบบรวมกลุ่มกันตกหมึกตกปลาอย่างเงี้ยครับแล้วก็แบบตั้งเป็นอาจจะเป็นรายกลุ่มก่อนแล้วก็แบบคนเยอะๆขึ้นก็แบบตั้งเป็นกลุ่มไหม
อารมณ์เหมือนจัดเป็นชมรม
ใช่เป็นชมรมอย่างเงี้ยครับแบบ
แล้วก็เริ่มคุยเรื่องกิจกรรมกันเราทำอะไรกันดีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อย่างเงี้ยครับใช่
คือมันดูเป็นแบบ community เนาะที่ทำให้คนที่ชอบอะไรเหมือนกันอย่างเงี้ย
มารวมกัน
มารวมกันเอออ่าฝากฝากเชิญชวนเนาะจะได้กลุ่มของเรามันจะได้ใหญ่ขึ้น
ก็ฝากกลุ่มพัทยา Travel Fishing Club ด้วยนะครับยินดีต้อนรับนานานะครับทั้งมือใหม่มือเก่านะครับไม่ว่าจะเป็นนอกกลุ่มนะฮะเชิญชวนนะครับเข้าเพจพัทยา Travel Fishing Club นะครับ
ก็คือ
โอเคพาไปไต๋
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็ตอนนี้ก็คือจบการแข่งขันแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้พี่ๆคณะกรรมการเนี่ยเขาก็กำลังรวบรวมคะแนนอยู่ แล้วก็ดูว่าใครจะได้ที่ หนึ่ง สอง สาม และได้รางวัลอะไรบ้างซึ่งในระหว่างเนี้ยเขาก็มีกิจกรรมเวิร์กช็อปค่ะ
อืม ครับ
ก็คือมีการ paint ปลาหมึกเนาะ โดยการที่ใช้น้ำหมึกทาลงไปบนตัวหมึกนะคะ
อืม
แล้วก็เอาผ้าที่นำมาจากญี่ปุ่นเลยเนี่ย แปะลงไปบนตัวหมึกเหมือน
อ๋อ
เก็บไว้เป็นที่ระลึกของพี่ๆนาๆที่ตกปลาหมึกมาได้ แล้วก็อยากจะแบบ
อ๋อ
paint ลงไปบนผ้าแล้วเก็บไว้ แล้วก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมการปล่อยซังอย่างที่เราพูดไปอืม
อ่ะ ปล่อยซังอืมใช่
ก็เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศ
โอเค
งานกัน ลุย พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวพาไปนั่งเรือ
ตกหมึก
ตกหมึกแล้วก็ดูบรรยากาศรอบเกาะ
เราทำไม วี ไอ พี จังอะ
ฮะเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงเหรอ เปล่า พี่เขาจะไปอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
จบทริปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการมาพักเกาะขามใหญ่หนึ่งคืน
จบทริปที่เรียบร้อย สองวัน
สองวัน เอาตรงๆถามถามตรงๆพี่ปั๊กกับพี่ตั้มเนี่ยเวลามาทะเลนึกถึงอะไร
นะ ส่วนใหญ่เวลาไปทะเลก็ถ่ายรูปสวยๆ ถ่ายรูปกับทะเล อะไร อย่างงี้ไหมบานาน่าโบ๊ท
Banana Boat
อันนี้เป็นสายกิจกรรม
กิจกรรมทางน้ำเออ
หลายๆคนรู้แล้วแหละว่ามันตกหมึกตกปลาได้ แต่ว่ายังไม่รู้ว่ามันมีการแข่งขันกันแบบจริงจังอ่ะเออมีการประกาศรางวัล
เออ
มีเป็น community มีการทำกิจกรรมร่วมกันระหว่างกลุ่มนักตกหมึกตกปลาหนึ่งความประทับใจคือไม่ได้แค่ว่าตกหมึกตกปลา
อืม
แต่ว่า
อ่า
เขามีการทำกิจกรรม มีการอนุรักษ์คือไม่ได้ตกอย่างเดียว
อ่าใช่ใช่ใช่
ทำทรง
ซัง
อ๋อทำซัง
สัง สงเป็ดพะโล้เหรอ
หิวแหละ เออ
หิวหิว
ทำซัง
ทำซัง
ใช่ก็คือเป็นที่อยู่อาศัยให้กับหมึก
อืม
แล้วก็ปลาด้วย
อืม สนุก
สนุก
เอาไว้ทริปหน้าดูกันว่าพวกเราจะไปไหนกันนะครับแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด
มาก ใช่
subscribe พวกเราพาไปไตด้วยนะครับ
พาไปไตนะครับ
พาไปไต
อ่ะเดี๋ยวหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามพา
พาไปไต๋
พาไปไต
แล้วเจอกัน
แล้วเจอกันค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย